มาแอนนา วิลาเต วิลเต เออ ไอ้กระดาวิลาเต
ตำทุกมื้อครับโฮงสีข้าวโบราณเครื่องสีข้าวโบราณ คือมนุษย์เฮานี่แหละ ทำมาหากินลางเทื่อก็กินมันกินเผือกกินก้อยไป อืมเพิ่นสิเบิ่งจังหวะกันนะครับเก่งๆนะ อายุ อยู่ปสามเนาะตำข้าวปอายุห้าขวบก็ตำเป็นแล้วเนี่ยอายุห้าขวบนี่ นี่เอ้า ลูกน้อยบ่นี่ ฮะ หลานนึกว่าได้ลูกน้อย หลานเด้อครับหลานเด้อเขามานั่งเล่นน้ำซุ่มน้องๆครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกอากาศหนาวเนาะพ่อยเนาะ แล้วก็เขาเอิ้นหยังก็ ถึงหนาวแล้วก็ยังไม่มีฝนอีกเนาะ เฮาก็เลยพากันนั่งหดหูอยู่นี่ บ่พากันดังไฟ ส่วนมากยามมื้อเช้าเพิ่นดังอยู่บ่พิมพ์ ดังไฟนี่พิงนี่ อู้ยอากาศหนาวแห้งคักสะแงดคัก สู้บ่ได้อยู่บ่ได้อากาศเย็นแห้ง <laughs> แม่พุ่นน่ะ งัวก็บ่จักทางสิไปมันหนาว มันสะแงด เฮาคือกันจักสิไปทางใดมื้อนี้สะแงดคือกัน กะเลาะๆแหละๆแถวนี้แหละ ต่างค่ำต่างมืดแล้วก็เดินทาง หากินข้าวกินน้ำ หนาวแห้งอีหลีโอ้ย อันนี้น่ะเฮ็ดหยังแม่อันนี้น่ะ
ในผ้าอัดประตูนี่ละก่อนเด้อ้
โอ เฮ็ดผ้าอัดประตู เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นเด้อทุกคนเด้อเฮ็ดเองนะนี่เก่งอีหลี เฮ็ดผ้าอัดประตูเนาะ
เออ
ทางพุ่นตามข่าวละตึมตึมทางพุ่น ปาดแถวนี่เริ่มแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว น้องมันบ่อยู่บ่
ไปกวนมัน
โอ้น้องมันไปกลมัน อ้าวสบายดีคนสวย เบิ่งครับคุณนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นเฮาเบิ่งเพิ่นตำข้าวก่อน ปาดโอ้นี่โตก็ตำเป็นคือกันบ่นี่ โอ้มาใหญ่แท้นี่สากเพิ่นน่ะบักใหญ่เลยเด้อทุกคนเอ้ย วิถีชีวิต โอ้เก่งเก่งเก่งเฮ้ย แม่พุ่นน่ะ แม่เฒ่าเรานักละ เราป้าแหละเรานัก เขาให้ได้ที่เพิ่นตำอยู่นี่ เขาที่เพิ่นใส่มือหูดเอาได้ทุกคนเอ้ยเป็นเขาที่ ว่าง่ายว่า เพิ่นบ่ค่อยได้สีเอาส่วนมากสิใส่แห้งคนตำเอา ตำคู่มือคันบ่ตำก็บ่ได้กินเนาะมันเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆในเขตชนบทลาวเนาะทุกคน ไปหม่องใดก็เห็นช่วงนี้สิไปหมู่บ้านใดก็เห็นทุกหมู่บ้านเลย บ่เหลือครับ บ้านใดก็ตำแบบนี้ ถึงแม้บางบ้านสิมีโรงสีเพิ่นก็ บ่บ่เอาไปสีเพราะมันเสียเงิน เอาแห้งตำเอาถ้าว่างกะเงินก็เอาไว้ซื้อแป้งนัวซื้อเกลือ แล้วก็ตำแล้วก็เป็ดมากวนก็สิฆ่าเป็ดกินนำว่าซั่น เฮาถามตัวแหน่ ตำคู่มื้อบ่
โดย
ตำทุกมื้อเลย
กูมือเลยบ่มี
โอ้บ่มีมื้อบ่มีมื้อเซาเลย กัดเซาก็คือบ่ได้กิน
ตามกูมือ
ตำทุกมื้อตำทุกมื้อเบิ่งเด็กน้อยเท่านี้ได้โรงเรียนอยู่บ่นี่ได้เรียนบ่เรียนบ่ได้แล้ว
ปสาม
โอ้ยอยู่ปสามเก่งแล้วเก่งแล้ว นี่สิพัดได้บ่นี่ข้าวน่ะสีงามงามเลยทุกคน ข้าวแดงมั้งตัวนี้เพิ่นเอิ้นข้าวหยังแม่เอิ้นข้าวแดงบ่
เขามาเล่นเขามาเล่นเขามาเล่น
ฮะข้าวหยังเกาะ
เขามาเล่น
ข้าวมาเล่น
เออเขามาเล่น
โอ้ภาษาบ่ดูแม่นบ่ข้าวมาเล่น โอ้ข้าวมาเล่นเฮาฟังบ่คักนึกว่าข้าวมาเลข้าวมาเล่นเด้อทุกคนเด้อนี่ ตำแล้วก็สิพัดแล้วบัดนี้ เฮาถามเนี่ย จักเทื่อแล้วนี่ตำข้าวนี่จักเทื่อจังแล้ว
สาม
สามเทื่อ
โดย
เทื่อที่หนึ่งเทื่อที่สองเทื่อที่สามก็คือพร้อมมาพร้อมกินเลยเนาะ โอ้เบิ่งครับเก่งเก่งเก่งอหลีเก่งอหลีนี่ เวลาพัดนะ แม่ก็สิพัดใส่อ่ากระด้งไว้ คือ อัน คือพัดใส่กระด้งไว้นี่คือเพิ่นสิเก็บ เก็บห้ำเก็บ ข้าวปลาย เอาไว้ให้หมูเอาไว้ให้ไก่เอาไว้ให้เป็ดกินได้ ถ้าบ้านได้ที่เพิ่นบ่มีหมูบ่มีไก่ ถ้ามีคนมาตำซอยเพิ่นก็สิเอาให้คนที่มาตำซอยนั่นคือข้าวปลายแล้วก็ห้ำ ถ้าแม่นบ่มีคนมาตำซอยเลยเพิ่นก็สิพัดถิ่มพัดถิ่มไปเลยกะให้ ไก่ให้เป็ดให้หยังเคียกินไปเลยนะทุกคน ตอนเพิ่นตำแรกๆนี่สังเกตเด้อทุกคนเด้อเทื่อแรกเทื่อสองนี่น้องสิเอาด้านกลมลงเห็นบ่ สิเอาสากด้านกลมลง เวลาอ่าตำแล้วสักพักหนึงสิเอาด้านแบนลงเพิ่นเอิ้นว่าซ้อมเขาเนาะแม่เนาะแต่ตอนนี้ก็เฮ็ดให้แกบมันแตกซะก่อน เบิ่ง ตำทุกมื้อครับ โฮงสีข้าวโบราณ เครื่องสีข้าวโบราณ ก็คือมนุษย์เฮานี่แหละ ทำมาหากินลางเทื่อก็กินมันกินเผือกกินก้อยไป อืมเพิ่นสิเบิ่งจังหวะกันนะครับเก่งๆนะ อายุ อยู่ปสามเนาะตำข้าวปอายุห้าขวบก็ตำเป็นแล้วเนี่ยอายุห้าขวบนี่ ก็ตำเก่งแล้วข้าวนะ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เปลี่ยนด้านแล้วได้บัดนี้เห็นบ่เอาด้านแบนลงแล้วเห็นบ่ คือซ้อมเขาแหละบัดนี้ ยายก็สิเอาตัวกลมตำให้แกบแตกแต่ว่า ร้านน้อยก็สิเอาอันนั้นเอาไอ้หยังเกาะเขินเอาทางแบนน่ะลงเพราะว่า เอ่อย่านเขามันแตกหลายแต่มันเอาทางกลมลงหลายนะเขามันแตกหลายมันก็กินบ่แซ่บมันก็สิเป็นเขาคล้ายๆข้าวป้ายนะทุกคนนะนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่ว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมของเพิ่นเนาะ เขาเอิ้นว่าเป็นวิถีชีวิตแบบ สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเนาะสักพักหนึ่งก็สิหายไปครับบรรยากาศแบบนี้สักพักหนึ่งก็สิบ่เห็นแล้วก็สิน่ามีเครื่องสีข้าวขึ้นมาเพิ่นก็สิใช้เครื่องสีข้าวเรื่องตำนี่ก็สิบ่มีแล้ว
มาแอนนา วิลาเท วิสไต เออ ไอ้กระดาวิลาเท
เราพากันตำสามเทื่อแล้วเด้บัดนี้ บัดนี้มากินนั่นแหละบัดนี้ ผัดอีกเทื่อนึงก็ สามารถเอาไปแช่น้ำแล้วก็นึ่งกินได้เลยบัดนี้ เบิ่งนี่ข้าวงามงามข้าวเม็ดสีแดงข้าวไร่เนาะแม่เนาะ อันนี้ข้าวไร่คือข้าวนา
เลย เขาให้
โอ้ข้าวไร่เด้ทุกคนเลย ข้าวไร่สีเม็ดสีงามๆนั่นนี่แหละ เม็ดสีออกคล้ายๆข้าวก่ำคล้ายๆข้าวแดงเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งฝุ่นแล้วตำข้าวทางนี้ลูกน้องก็เต็มนึงนี่ท่ากินนี่ เห็นบ่ ลูกน้องท่ากินเต็มเลย แล้วแหละบัดนี้เนาะสบายแล้ว
แล้วแล้ว
มื้ออื่นตำไหมบ่นี่
ตำ
เวลานี้บ่คือว่าแล้วแต่ว่าง
เวลาหนึ่งกันแล้ว
โอ
คนหนึ่งก็ตำอีก
้ เวลานี้เนาะมื้ออื่นก็ตำอีก
เออ
ห้ำเศษฝุ่นนี่ก็เก็บไว้ให้หมูกิน
หมูมีหมูแล้วเออให้
เก็บไว้ให้ไก่กิน ให้เป็ด
เป็ดกิน
โอ้ให้เป็ดกินแม่วะ
หมูบ่มีตายผากหมด
หมูบ่มีโอ้ตายภาคเบิดแล้วเนาะ
หมด
อืม นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของแม่เราแล้วเนาะ พัดแกบพัดหยังออกก็เอาใส่กระย่างแล้วเอาขึ้นเฮือนเก็บไว้ถ้าเมียนถ้ากินยามต้องการก็เอาไปมาแล้วก็ กินเพิ่นสิบ่ตำเทื่อหลายได้เพอเพิ่นสิตำเทื่อพอกินมื้ออื่นก็ตำใหม่จังซี่นะเพิ่นสิบ่ตำเทื่อหลายๆได้ ถ้าเอาไปสีเพิ่นก็สิสีดำสอบดำเป่าจังซี่นะ บรรยากาศแบบบ้านๆทุกคนเอ้ย ฝนก็ตกริน อากาศหนาวหนาวหนาวซ้ำบ่ซ้ำฝนตกรินตื่ม อุ้ยซ้ำบ่ซ้ำฝนตกรินตื่มเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ดีเลยทุกคน เห็นผู้สาวสองคนเนาะ นั่งอยู่กะลางเฮือน เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปคุยนำเพิ่นจักหน่อยเนาะ เห็นไอ้พลอยกับไอ้พิมพ์เนาะ อยู่กะลางเฮือน ไอ้พิมพ์อยู่เทิงเฮือน เดี๋ยวเพิ่นลงมาเฮาก็สิย่างไปคุยกับเพิ่นนิดนึงแล้วก็ สิเฮ็ดคลิปสั้นๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า ฝนตกไปไสบ่ได้มันเป็นฝนแบบเย็นๆนะแล้วก็อากาศมันหนาวแฮงมันสะแงดแฮงเฮาก็ สิไปคุยกับสาวๆจักหน่อยแล้วก็สิพาทุกคน ไปหาเฮ็ดคลิปหม่องใหม่จักสิไปทางใดเนาะแต่พังเบิ่งก่อนทุกคนเด้อ บรรยากาศหนาวๆนี่ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว เข้าไป ลมกับผู้สาวหน่อยหนึ่งแล้วก็ สิเดินทางกลับอาจสิกลับห้องก็ได้คือจังใดเนาะเฮาก็บ่จักคือกัน สองสาวครับมาเจอสองสาว สบายดีน้องพลอยและกะ
สบาย
น้องพิมพ์เนาะสองสาวบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่
แฟนอยู่เฮือนเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้มันมันหนาวมันสะแงดเนาะน้องเนาะ
แม่น
อืมเจอผู้สาวครับเฮาก็สิมาลมกับผู้สาวจักหน่อยแล้วเฮาก็สิเดินทาง เข้าห้องพักมั้งมื้อนี้บ่ไหวแหละหนาวแหละ ว่าสิชวนเพิ่นลองเบิ่งว่าเพิ่นสิกินข้าวนำเฮาบ่กินข้าวกินน้ำบ่ อยู่เฮือนเบิดสองสาวพร้อมกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่มีไผอยู่แล้วไผกะ เจ้าน่ะอยู่เฮือนเฮ็ดหยังเอาหลาน
เอาล่ะ
โอ้อยู่เฮือนเอาหลานอยู่เฮือนกับหลานเนาะ อันนี้เด้อสัตว์ อยู่เฮือนกับเอื้อย
นี่อยู่เฮือนคือกัน
อยู่เฮือนด้วยกัน อยู่เฮือนกับเอื้อยโอ้ครับสองสาวสวยครับบ้านอาดอนไอ้พ่อยนี่เราหน้าหวานได้เป็นคนหน้าหวานคนสวยคนงามได้ไอ้พ่อยนี่นี่ก็บ่ธรรมดาครับหมู่เพิ่นไอ้พิมพ์ จักหน่อยเราสิบหกนี่ห้อยแตกสาวผู้เบาแตกขึ้นได้แถวนี้ ตอนนี้ย่างย่างว่าซั่นย่างอ้ายว่าซั่น ถามซุมเจ้าเนี่ยที่อ่าขอยมาหาเจ้าแล้วซุมเจ้าว่าออกไปเอาของอยู่บ้านดงบ้านดงนี่เจ้าพากันสั่งทางใดสั่งทางใดหั่นนะสั่งในโทรศัพท์นะสั่งนำแอปหยัง มีแอปบ่มี Lazada มี
มีแต่แอป
โอ้บอกไงว่าสิบ่มีแบบคือบ้านเฮาสิบ่มี Lazada สิบ่มี Shopee
แม่น
สิมีแต่อันคนเขาขายเขาขายให้เฮา แต่สั่งมาน่ะเขาเจ้าก็ส่งให้อยู่แต่ว่า โอ้ดีเนาะ แบบเบิ่งแอปร้านค้าบ่
แม่น
แต่ก็ เชื่อมั่นได้เนาะ โอ้
บางเทื่อก็ตรงปกบางเทื่อก็บ่
ฮะ บางเทื่อก็ตรงปก บางเทื่อก็บ่ตรงบ่
แม่น
สั่งของนั่นได้โอ้ยอันเดียวกันซั่นอันเดียวกันอันเดียวกันกับของเฮา ของเฮาน่ะเบิ่งกางเกงในในอันในเพจน่ะโอ้โหอย่างงามเลยเฮาสั่งมาฮู้บ่เฮาได้หยังเฮาได้กางเกงขากล้วย <laughs> สามตัว กล้วยกับกล้วยบ่พอเทิงยับเทิงอยู่ที่โอ้ยสาดแม่นเนาะซั่นดอก โอ้ทางนี้เขาก็ต้มกันคือกันเนาะเฮ้ยเนาะ สั่งสิบเทื่อนี่ถืกต้มบ่ต่ำกว่าสองได้แม่นบ่ <laughs> อืมเว้านัวหัวม่วนครับ ฝนตกเฮาน่ะบ่ได้ไปไสฝนมันรินเฮาก็เลย มานั่งเล่นนำสาวๆก็เลยถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งเอ่อให้ทุกคนเบิ่งนิดนึงเนาะน้องพลอยกับน้องพิมพ์เนาะครับสาวรุ่นเดียวกัน สาวอายุสิบห้าหยกๆนะครับสิบหกอีกไม่นาน ปีหน้าก็สิบหกเนาะ
แม่น
เฮาถามแน่น้องผู้สาวแถวนี้น่ะส่วนมากเพิ่นสั่งหยัง
สั่งเครื่อง
สั่งเสื้อผ้าบ่หรือเครื่องสำอางแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าอ่าส่วนมากเพิ่นมักสั่งเครื่องสำอางอย่างเดียวบ่หรือเสื้อผ้าก็สั่งอยู่
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าส่วนหลาย
เครื่องสำอาง ซื้ออยู่เซเว่น
โอ้เครื่องสำอางซื้ออยู่เซเว่นเฮาสั่งเสื้อผ้ามามันเฮาย้านเฮาย้านมันน้อยมันใหญ่นะเฮาบ่กล้าสั่งนะ
แม่น
เฮาเคยแต่หากแถวนี้ก็ตรงปกส่วนหลายเนาะโอ้บ่แม่นว่าสั่งมาแล้วใส่บ่ได้พอแฮงแน่นอนเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าสั่งมาแล้วใส่บ่ได้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดคืนอยู่บ่หรือว่าเปลี่ยนให้อยู่บ่
บ่
โอ
ถิ้มอย่างเดียว
้ ถิ้มอย่างเดียว
ใส่บ่ได้ก็ถิ้ม
เอา เอามาห้อยไว้เบิ่งอันนี้เด้อเฮาสั่งมาบ่ <laughs> โอ้ส่วนมากน้องสิพากันสั่งในในในเพจเนาะส่วนมากเนาะสั่งในเพจครับผู้สาวแถวนี้ มันสิบ่มีเอ่อร้านค้าหลายๆให้เลือกเนาะพ่อยเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น แม่น
มันสิมีแต่บ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาก็คือว่าอยากได้หยังก็เข้าเข้าร้านค้าหลายๆแต่แถวนี้บ้านดงก็บ้านดงขายเสื้อผ้ามีจักร้านบ่เกิน สองสาม ร้านบ่
แม่น
มันบ่หลายเนาะแถวนี้ เสื้อผ้าบ่ค่อยหลายครับแถวนี้
ว่าทางนั้นมันอยู่ตัวแทน
เฮาขอถามตัวสองคนเนี่ยพิมพ์ถามแหน่ว่าตั้งแต่เฮามานี่ตั้งแต่เฮามาเฮ็ดคลิปซุมเจ้านี่ซุมเจ้าน่ะมีผู้บ่าวมามาคุยบ่เฮาถามแหน่
บ่
ยังบ่ทันมีบ่
บ่มี
ยังบ่ทันมีคนมาคุยอีหลีนี่
แม่น
ปาดเพราะว่าเขาเขามองเฮาว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่คือจั่งใด
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน คือแถวนี้ผู้สาวแถวนี้เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละสิบ่ค่อยมีคนมาจีบ คือไอ้พลอยนี่เฮาเข้าใจว่าบ่มีคนมาคุยญ้อนหยังญ้อนว่าน้องไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานดูเนาะ
แม่น
พิมพ์ก็ไปอันอยู่ในหันดูคือกันเนาะพิมพ์เนาะไปเล่นนำพลอยเนาะ
แม่น
ครับพลอยบ่อยู่ก็ไปเล่นนำไผเกาะ
อืม
ไปเล่นนำนำน้ำเนาะไปเล่นนำไอ้น้ำสองคนนี่นะเพิ่นนั่นเป็นหมู่กันน่าสิรุ่นเดียวกันมั้งไอ้พลอยกับไอ้พิมพ์นี่
อืม แม่น
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน นี่เอ้าลูกน้อยบ่นี่ฮะ
นะ
หลานนึกว่าได้ลูกน้อยหลานเด้อครับหลานเด้อเขามานั่งเล่นนำซุ่มน้องๆครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกอากาศหนาวเนาะพ่อยเนาะ
แม่น
แล้วก็เขาเอิ้นหยังก็เทิงหนาวแล้วก็ยังไม่มีฝนอีกเนาะ
แม่น
เฮาก็เลยพากันนั่งหดหูอยู่นี่บ่พากันดังไฟ ส่วนมากยามมื้อเช้าเพิ่นดังอยู่บ่พิมพ์ ดังไฟนี่พิงนี่ ฟังคำว่าบ่ออกบ่ออกบ่จักบ่ดังไฟเขาว่าจังไดฮะกุยดังไฟน่ะ
โอ้ อย่าอุ้ยเปลือแห้ง
อ๋อได้ดังอยู่บ่
บ่
เฮาเว้าว่าดังไฟน้องบ่จักขนาดเฮาเว้าว่ากระทะบางคนก็บ่จักเด้กระทะน่ะจักบ่
บ่จัก
โอ้แม่นๆกระทะบางคนก็บ่จักอีหลีเด้อบ่าวเอ้ย
อืมแล้วแต่
อืม
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้อ่ะ
เออเฮาไปเว้าอยู่ไสวะมื้อเช้านี่เว้าอยู่มื้อวานนี่เฮ้ยเว้าอยู่นี่เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งกระทะมาให้เด้อแล้วก็คุยกับผัวเรามาลองมาแนงมันยังกระทะเราอะ <laughs> อ้ายมันยังกระทะว่าซั่นอ้าวว่าบ่จักกระทะเขาเจ้าภาษาบลูเขาเจ้าเอิ้นหยังบ่าว
กะได้เบิด
ฮะ
ได้ได้
อะแด
เออ
อะแด
เอิ้นแบบเดียวเบิดง่าย
อะแดคือกระทะจบเลย
แม่น
โอ้อะแด
สิเป็นกระทะน้อยกระทะใหญ่
กระทะน้อยกระทะน้อยกระทะใหญ่กับอะแด
ได้ได้
เออคำว่าอะแดใหญ่อะแดน้อย
เออ
เออนี่ครับเฮามาเล่นเฮือนไอ้พิมพ์เฮาบ่ได้เคยมานั่งเล่นเฮือนโตจักเทื่อน้องพิมพ์น้องๆเนาะ
แม่
มีแต่ปุดไปปุดมามีแต่กายเนาะน้องเนาะ
แม่
มีแต่ผ่านอันนี้ต่อออกมาเฮิงหรือยังนี่จักเดือนเฮ็ดขึ้นมาจักเดือนนี่
หากะเฮ็ด
หากะเฮ็ดบ่ทันฮอดเดือนบ่โอ้หากะเฮ็ดครับสมพอแถวนี้สังเกตดีๆเด้อนี่แถวนี้เสาน่ะเพิ่นสิเอาตั้งแนวนี้เลยได้สิเอาเฮือนเบิดหลังน่ะมาตั้งใส่เสาแนวนี้เลยได้เฮาบ่ได้มาเห็นตอนที่ตอนที่เพิ่นปลูกเนาะว่าเพิ่นเอาตั้งแบบใดเพิ่นเพิ่นตั้งแบบเป็นชุดเลยบ่หรือว่าแนวใด
แม่นบ่คือสิยกสามเสาก่อน
ยกโอ้เพิ่นสิยกขึ้นน่ะสามเสาเอาตั้งเทื่อละสามแล้วก็ครับตอกไม้ค้ำค้ำค้ำไว้จักหน่อยสิชวนน้องไปกินข้าวครับน้องว่าน้องอยากนอนแฮงแล้วว่าซั่น
อืม
<laughs> มันย้อนแสงจักหน่อยเด้อทุกคนเอ้ยเล่นนำน้องๆก็ได้ย้อนแสงแหน่นิดนึงครับปกติซุมเพิ่นเป็นคนผิวงามนะแต่มันย้อนแสงเฮือนไอ้พิมพ์น่ะหลังบ้านเพิ่นสิเป็นห้วยเด้อทุกคนเป็นห้วยจักห้วยหยังเฮาก็บ่จักเนาะห้วยนี่เนาะหลังบ้านเราสิเป็นห้วยนี่สวนผักเพิ่นก็สิอยู่ทางหลังเลยนี่เห็นบ่นี่ๆๆๆเพิ่นสิปลูกผักไว้กินทุกครัวเรือนเลยเด้เฮาผ่านมาในเขตชนบทลาวนี่ผักเพิ่นงามงามเห็นบ่เบิ่งพุ่นน่ะผักงามงามนี่คือเพิ่นสิเอาน้ำในห้วยนี่ในห้วยนี่ขึ้นมาหดเพราะว่าถ้ามันอ่าเขาเอิ้นหยังเกาะถ้าน้ำมันแห้งเพิ่นก็สิเซาปลูกผักเพราะว่ามันบ่มีน้ำหดเนาะเพราะว่าอ่าถ้าสิได้เอาก็มันก็สิเปลืองเปลืองเงินเนาะแต่ค่าไฟแถวนี้น่ะถูกค่าไฟแถวนี้บ่ได้แพงนะค่าไฟแถวนี้นี่น้ำยังไหลดีอยู่ได้ช่วงนี้พุ่นแหละเดือนสี่เดือนห้าพุ่นแหละจังเบิดน้องว่าถามน้องนะเดือนสี่เดือนห้าน้ำก็จังบ่ไหลแล้วก็ผักก็ซื้อเอาบัดนี้ก็สิปลูกแค่ผักหอมหรือว่าผักบัวที่มันใส่น้ำบ่หลายหดนะปลูกผักกินน่ะนะยามนั้นนะ บางกี้นี่นะเฮาคุยกับน้องลาน้องเมื่อแต่ว่าบ่ได้กดอัดวิดีโอน้องน้องก็สิก็แม่นมีมะกอกน้องก็สิเอามะกอกเคาะหัวซะดอก ลืมอัดกะสิเดินทางปาเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อสองกวนเวลาสองเจ้าสองคนอ่าสักพักหนึ่งแล้วประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิเมื่อปาเพิ่นแล้ว ขอบคุณที่ได้ให้คุยให้จานำบ่ได้กินข้าวนำกันเนาะไปแหละทั้งสองสาวบ๊ายบายของแท้ได้บัดนี้เมื่อกี้นี่ลืมครับลืมลืมอัดวิดีโอน้อง
โดย ลืมอีกเทื่อนี่